สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ
อ่า โอเค
ได้มาเจอกับพ่อใหญ่สมศักดิ์ดอนมายานะครับ
ครับพ่อใหญ่หนวดหงอกหวัดดีปีใหม่ครับขอให้โชคดีปีใหม่
จากไผครับ
จากพ่อใหญ่สมศักดิ์ดอนมายาเด้อพ่อใหญ่หนวดหงอกคร
ครับ พ่อใหัญ่สมศักดิ์กันเคยเฮ็ดหยังมาเนี่ยครับผม
บ โอ้ยเคยเป็นผู้นำไทบ้านมาแน่แล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮานี่ละบ่มีหยังดอก
ครับเป็น พ่อใหญ่สมศักดิ์เป็นคนที่พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับให้ความเคารพ ตั้งแต่ใดวันใดมานะครับหุ่นจักพ่อใหญ่
ครับผม
หนวดงอกเคารพเพิ่นนี่มากกว่า30 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมครับผม
พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ